สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ แต่ว่าหิมะหลงฤดูก็โปรยๆมาค่ะ ตกลงมาเขาก็ละลายไปนั่นเองค่ะ วันนี้ก็อันนี้นางเอกนางเอกค่ะ กลัวไม่อิ่มพี่น้องจ๋า ดูสิยายสนกลัวไม่อิ่มช่วงนี้เจริญอาหารไม่ได้ไปไหน กินแล้วก็นอนอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะ เอาหมี่ผสมลงไปก่อนแล้วก็เอามาม่าตามไปค่ะ เพราะว่ากลัวไม่อิ่มนั่นเอง กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายสนอีกเหมือนเดิม ยายสนก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะมีเมนูแบบนี้ อยู่บ่อยครั้งนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ง่ายมาก ถามว่าอิ่มอร่อยไหม บางทีหิวหิวมานะคะ มันก็อิ่มแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ กลัวไม่อิ่มก็เติมลงไปค่ะ เห็นไหมคะ เอาเส้นหมี่ลงไปเพิ่ม ไปว่าไปว่าไกลกินเลยโซนยาเกต ดูเดริ Helppo ja halpa ruoka. Mutta nyt ei halpa. บอกว่าอาหารที่ง่ายๆแล้วก็ถูกๆไม่ถูกนะคะมาม่าที่นี่เนาะ เปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ซองละสามสิบบาทนั่นเองค่ะ ก็เกือบหนึ่งยูโรแล้วค่ะตอนนี้สมัยก่อนยายสนมารู้สึกว่าจะสี่สิบกว่าเซนนะคะ ตอนนี้ก็เกือบยูโรแล้วค่ะ ยูโรนึงก็สามสิบหก สามสิบเจ็ดบาท ก็ตีซะมาม่าห่อนี้ก็ตกไปสามสิบบาทค่ะ มีอยู่คลิปวิดีโอหนึ่งยายสนบอกว่าการทำ YouTube นะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่องเราก็ยังเล็กอยู่ขยันทำค่ะยายสนขยันทำได้สามวันสี่วันมาม่าห่อหนึ่งก็ยังดีค่ะ ในการทำ YouTube นะคะ ทำไมถึงบอกว่าสามวันสี่วันห้าวันได้มาม่าห่อหนึ่งก็ยังดี เพราะว่า แต่ละคลิปนะคะ ถ้าว่าพันกว่าวิวนะคะ ถึงจะได้สามสิบบาท พันกว่าวิวสามสิบบาทนี่ก็ใช้ลูกขยันเอาค่ะ ก็พยายามต่อไป นั่นแหละค่ะ ยายสนถึงบอกว่ากราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาทุกวิวมีค่าสำหรับยายสนมากค่ะ วิวน้อยวิวมากนั่นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ของเราเนาะค่ะ เราก็พยายามค่ะยายสนพยายามสุดๆมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ยายสนก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วค่ะลงคลิปลงวิดีโอวันละสองครั้ง ถ้าไม่ใช้ลูกขยันเนาะค่ะ เราก็จะเดินหน้าต่อไม่ได้นั่นเองค่ะ ยายสนกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ อร่อยมากค่ะ อย่างไรยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆอีกครั้ง ที่ไม่ทิ้งกันเนาะค่ะผักป่าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ต่อไปก็จะได้เก็บผักแล้วค่ะตอนนี้มันหนาว เดี๋ยวก็จะอุ่นแล้วค่ะ หิมะตกลงมาเขาก็ละลายไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ โอเคนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ